สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะฮะในเกมเอ่อ CS:GO อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ ค่อนข้างที่ไม่มีเกมอัดนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเดียวก็เสียวได้อีกแล้วนะครับ โอเค เราได้กล่อง donate มาจากเอ่อคนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะล็อกเกมมะคุงโอเย่โอเย่โอเย่เย่เย่
เจ้าเก่าเจ้าเดิม ไม่ได้ donate กล่องเดียว donate กุญแจด้วย
donate กุญแจเลยนะ โอเค งั้นของก็เป็นของผมนะครับ เหี้ยโคตรโคตรโคตรโกงเขาเรียกว่าคนโกงเออนั่นแหละ
จริงเหรอ
โอเค เรามาเปิดกล่องแรกกันดีกว่านะฟินิกนะครับ เราใช้ trick เดิมนะฮะ กด Inventory รัวๆ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวมันก็ได้ของดีเอง มาเบนเปิดกล่องแรกครับ
มาเดี๋ยวเตรียมตัวก่อน
เอามุมซ้ายนะมุมซ้าย <laughs> มุมซ้ายอีกแล้วอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
พี่เอามุมซ้ายแล้วกัน เผื่อจะได้แบบ
เอานับหนึ่ง
เผื่อจะได้มีดอะไรเงี้ยเออ
ไม่มีวิธีเหมือนเดิมนับหนึ่งถึงสี่
นับหนึ่งถึงสี่แล้วเหรอ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ปังครับ อืมอุ้ยของม่วงผ่านหมดเลย
อือหือ
เฮ้ยเฮ้ย
อือหือตัวนี้
โอ้ย อะไร อะไรมา
เนเกฟเนเกฟ
เน เนเกฟทาราเลีย
อ้าวพี่ได้เนเกฟเหรอผมก็ได้
อ้าวเหมือนกันเฉย เฮ้ย เฮ้ย กดตรงกุญแจดีกว่า unlock นะ กดตรงกลางแม่งเลยนะฮะ อ่า อ่า มา กล่องนี้ราคาก็
ไม่ใช่
มึงโยนเหรียญเฉย
ก็หมดกำลังใจอ่ะ
โอเคครับ นะฮะ เราต้องทำใจสบายนะฮะ
เอานับถอยหลังดีกว่า
นับตัวหลัง อ่ะสี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ปัง เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
เออเว้ยหันหลังไม่มองก็เว้ยหันหลังเนี่ยจังหวะ
เฮ้ยเฮ้ย StatTrak max สิบ
โอ้โห
เช่
ต่างชาติมาเลย
เริ่มบราม
แท็ก อะไรมาเนี่ย
Oh my god Oh my god Oh my god เดี๋ยวคนดูเซ
ไม่ใช่เว้ย รู้สึกวันนี้ดวงไม่ดีเลย
ได้แบบยังไงเนาะ minimal wear บอก minimal wear ด้วย กี่บาทวะ
ริมมองแล้ว
ยี่สิบห้าบาทถือว่าคุ้มใช่ได้นะฮะสามบาท
ใช้เนเกฟแล้วกันส่วนไม่มีขายอะแท็ก
แล้วอันนี้กี่บาทละห้าสองโอเคครับ ที่แรกผมมี เอ เค อันนี้นะ เฮ้ย เอ เค อะไรแม็กสิบ สิบหกบาท อันนี้ยี่สิบห้าบาท minimal wear
แม็กสิบ แม็กสิบใครเป็นคนให้วะ
อื อืมสวยงาม อันนี้อะไร minimal wear เหมือนกัน
อลาม
และนี้ก็
สมใจ
minimal wear
เอฟ แม็กซิไม่เป็นไรเรามีแล้วเหมือนกัน
เยี่ยม โอเคครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ